ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของเกม Bleach Brave Souls ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ ซึ่งณตอนนี้มีกาชาใหม่เข้ามาเป็น นี่เลยกาชา เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็จะมีไฮไลท์หน้าตู้ก็คือกิมจอไอเซนแล้วก็ลูเคีย สำหรับตู้นี้นะครับ ทีเด็ดเลยก็คือลูเคีย นี่เลยนะครับลูเคียร่างเหมือนร่างทะเลทรายนะ ก็สำหรับลูเคียร่างนี้นะครับ เขาจะมีความพิเศษก็คือเพิ่ม drop น้ำหอม 5 อันนะครับ ก็คือเพิ่ม drop น้ำหอมสีส้ม 5 อัน ก็สามารถเอาไปใส่ในทีมแล้วก็ฟาร์มน้ำหอมได้นะ ถ้าเกิดเราฟาร์มคนเดียวนะ แต่ก็ถ้าเอาไปฟาร์มทีมก็ ต้องจัดของเขาเยอะๆหน่อยนะครับ จัดเต็มเอาไปลงฟาร์มน้ำหอมได้เลย ก็ตัวนี้นะครับ SP จะอยู่ที่ 794 นะครับ เป็นสาย skill นะครับ ก็ค่อนข้างสูง มี skill link เป็นตายเกิดนะครับ 100%นะ ก็คือ ตายแล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็มี killer เป็น killer ยมทูตนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ กิมจอ นี่เลย กิมจอร่างนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะครับสำหรับตัวนี้ก็ คือ skill link นะครับ skill link 14% นะแล้วก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะ เป็นตัวที่ สามารถเอามาเล่นได้อยู่นะ เพราะว่ามีทั้งเพิ่ม hit skill มีทั้งเพิ่มความแรง skill 20%ด้วย แล้วก็ไอเซน ตัวไฮไลท์หน้าตู้อีกตัวหนึ่งนะครับไอเซนตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้เหมือนกัน เป็นตัวที่ มี skill 2เป็น skill vortex นะครับ แล้วก็มีการติด debuff ทุก skill เลย นี่นะครับ แล้วก็มีเพิ่มความแรงของท่าโจมตีปกติให้อีก 80% นะครับ บวกกับ skill link ของเขาไปด้วย ก็จะเป็น 100% ถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้อาจจะไม่มี double hit นะ แต่ตีแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ 3 ตัวหลักๆหน้าตู้นะ แล้วก็มีตัวที่เหลืออีกหลายตัวครับผม อย่างเช่นตัวที่ใช้ได้อีกนะครับ ก็คืออิจิโกะร่างทะเลทรายนะครับร่างสีเขียวเนี่ย แล้วก็ ลิลิเนตนะครับ แล้วก็มี โยรุอิจิ แล้วก็ฮาริเบล แล้วก็งิน ก็เป็นตัวเทศกาลนะครับน่าสะสม แล้วก็ตู้นี้เปิดค่อนข้างถูกนะครับ ก็เปิด 5 step ใช้แค่ 900 เอง แล้วก็เปิดไปถึง step ที่ 6 ก็จะใช้ประมาณ 950 นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เปิด6 step ก็ได้หาลูเคียนะครับ ถ้าเรามีเพชรเหลือนะ แล้วก็มันจะการันตีนะครับ step 5 10 15เนี่ยจะการันตี 5 ดาว 1 ตัว แล้วก็ 1 6 11 จะเปิดแค่ 50 เพชรเท่านั้น rate ก็จะ 3% แต่ว่า step ที่ 5 10 15เนี่ยจะ 8% เลยก็ โอเคประมาณนี้ครับผม ตัวในนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่มี killer ไหนหรือไม่มีสี ที่เราขาดพอดีแล้วเราเปิดได้มาก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ อัพง่ายด้วย โอเค มาดูกันที่ step ที่1ครับผม ลูเคียนะ อยากได้ลูเคีย ผีเสื้อ2ตัวนะครับ เป็นสีทอง โอเค ไม่มีอะไรนะครับ
今度は。
step ถัดไป 150 เพชรนะครับ rate ก็จะอยู่ที่ 3% นี่นะครับ มีของแถมด้วย step ที่2 150 เพชร 3% มาไหม โอ้โห ไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ซึ่งในตู้นี้ผมมีอยู่ ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็คือ ลีลีเน็ตนะครับ แล้วก็ฮาริเบล คือ2ตัวนี้ผมมีแล้ว ตัวอื่นก็ถ้าได้มาเนี่ย อย่างน้อยผมขอสัก3ตัวนะครับ ใน6 step เนี่ยนะที่ผมจะเปิด ขอสัก3ตัวผมจะไม่เกลือนะครับ โอเค ได้ลูเคียนี่คือคุ้มนะครับ ไปลุยต่อ step ที่3โอเค เหมือนจะมาไหม โอเค
トリックオアトリート。お菓子といたずら、どっちがええの？
งินปะ เสียงงี้ นั่นไง อิจิมารุงิน มา โอเค ก็เป็นงินสีม่วงนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีเหมือนกันตัวนี้ สายตีไกล มี debuff ด้วย ก็เดี๋ยวต้องลองไปอัพมาใช้ดูนะครับ ก็ได้มาแล้ว1นะครับ ตัวที่ยังไม่มี step ที่4 step ที่4นะครับ จะอยู่ที่กี่เปอร์ล่ะ 6% แล้ว โอเค มาอีกไหม โอ้โห ผีเสื้อตัวเดียวนะครับ ไม่มา มาลุ้นการันตีแล้วนะครับ สำหรับ step ที่5จะการันตีแล้วก็มีโอกาสออกทั้งหมด 8% นะครับ ต้องได้มากกว่า1ตัวนะ ถึงจะคุ้มเนี่ย ในการันตีเนี่ย เพราะว่าโอกาส 8% เลยอ่ะ ก็คือได้แค่การันตีอย่างเดียวมันก็ไม่คุ้มนะครับ มาขอหน่อย ลูเคีย
トリックオアトリート。
โอ้โห
お菓子といたずら、どっちがええの？
ดวงอะไรกันนี่ ได้ยินซ้ำนะครับ โอ้โห ตัวอื่นมีตั้งเยอะอะ ทำไมไม่ได้อะ แล้วอย่าบอกนะว่าได้ตัวเดียว เอ้ย
確かにあのおバカさんたちには務まりませんわね。
โอ้ ได้น้องงูนะครับ ชุน ซุนซุนนะครับ
本当に
แถมไหม อีกตัวนึงนะ โอเค ก็ได้มาถือว่าคุ้ม คุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มนะครับ ผมว่าไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าเงินเราได้ซ้ำ แต่ว่าได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนอกจากการันตีนะ โอเค ก็ถือว่าได้นะครับ โอเค อีก 50 เพชรนะครับ สุดท้ายละ ก็ของแถมก็คือ หัวใจ ซึ่งผมมีเยอะมาก มันไม่ค่อยจำเป็นกับผมแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ 3% ลูเคียมาหน่อย โหลดนาน โหลดนาน โอ้โห ผีเสื้อ1ตัวนะครับ โอเค <laughs> จบแล้ว ก็โอเคสำหรับตู้นี้นะครับ ก็ถ้าเอาในความคิดผมนะ ที่ผมเปิดเนี่ยก็คือผมเกลือนะ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า ผมว่าผมเกลือมากด้วย เพราะว่าไม่ได้ตัวที่แบบเก่งๆจริงๆเลยอะ อย่างที่ตัวที่ผมอยากได้นะครับ อย่างที่ผมบอกลูเชียเนี่ยมันเก่ง ไอเซนก็เก่ง ไอเจ้ากิมจอก็ยังเอามาลิงได้ 14% นะครับ อิจิโกะก็เก่ง ก็ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งได้ตัวซ้ำมาเป็นงินคู่เลย ก็โอเค โอเคดีไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชานะ ใครที่กำลังจะเปิดก็ขอให้โชคดีครับผม แล้วก็ไม่ต้องจัดจนเกินตัวนะครับสำหรับตัวนี้เราเปิดเอาแค่พอลุ้นๆก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเพชรเหลือหรือว่าใครจะข้ามก็ไม่เป็นไร แต่ว่าลูเคียเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าตัวละครทุกตัวในตู้นี้นะครับ มันจะไม่มีในตู้ไอตั๋วธรรมดา ตัวละครพวกนี้เป็นตัวเทศกาลนะครับ จะหาจากในตั๋วพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้ก็แนะนำว่าให้เปิดครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชานะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ